เยอะไม่เท่าตัวเรา
เอาเดินดิ เดินเลยทิ้งห่างเขาแล้วเดินเลย
กระจายกระจายหน่อยเดี๋ยวเป็นใจกระจายมุมไหนยังไง เนี่ยเดี๋ยวผมดูใน
<laughs>
ระยะนี้นะ สวัสดีครับท่านผอ อาจารย์สวัสดีครับ
มีวัฒนธรรมที่โดดเด่นของแต่ละภาคประกอบไปด้วยภาคเหนือค่ะเป็นขบวนงานบุญที่มีชื่อว่าปอยหลวงภาคอีสานเป็นขบวนประเพณีผีตาโขนนะคะภาคกลางเป็นขบวนกลองยาวภาคใต้เป็นหนังตะลุงค่ะ
ทักทายท่านประธานได้นะคะ
ลำเลยค่ะลำ
เพราะด้านนั้นมีคณะกรรมการอยู่ค่ะ
วิศวกรรมนะคะขอเสียงให้วิศวกรรมศาสตร์หน่อย มันสแตนมีวิศวะไหมคะ หนึ่งคน ได้ค่ะได้
คนก็เสียงดังได้ นะครับเดินตามมาเลยนะครับ
ผู้ถือป้ายนะคะนางสาวสิริฤทธิ์ศักดิ์นักทรัพยากรบุคคลนะคะคอนเซ็ปต์ชุดถือป้ายคือสนุกและงดงามแบบประหยัดรอยยิ้มแสดงให้เห็นถึงความสวยงามสไตล์ไทยลาดตระเวนสง่างามบวกกับความตื่นตาตื่นใจจากความอลังการของชุดที่ปักทองตัดกับสีแดงเลือดนกซึ่งเป็นสีประจำคณะด้วยบ่งบอกถึงความสดใสแบบไทยอย่างลงตัว
สวยงามมากนะคะวันนี้
มากี่คนคะพี่วันนี้มากี่คน
120 กว่าคนนะคะ
10 คณะค่ะ
10 คณะมานะคะ
นำมาโดยท่านคณบดีค่ะรองศาสตราจารย์ดร.พัฒน์วานิชชัยขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ทีมผู้บริหารด้วยนะคะสวยงาม ทีมผู้บริหารมาเต็มเหมือนกันค่ะ สวยหล่อ
สวยงามมาก
นะครับ
ค่ะ พูดถึงคอนเซ็ปต์ของคณะวิศวะนิดนึงนะคะพูดถึงว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีวิถีชีวิตวัฒนธรรม ผสมผสานออกมาจากการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะที่ส่วนบุคคลแต่ละภูมิภาคในการ
โอ้มีครกมาด้วยนะ ค่ะรอบนี้สวัสดีค่ะ
โป๊ะปากกระติบนะครับ
ภาคกลาง
ค่ะภาคกลางประเพณีสงกรานต์ปี
ภาคกลา
โอ้พี่สงก
ใหม่ไทย
งนี่
รานต์
โอ้ยภาคกลางสวยสุดแหละดูแล้ว
เจอแต่คนรู้จักแม้ยุคสมัยจะเปลี่ยนไปเทคโนโลยีนวัตกรรมก้าวหน้าแต่ความสุขสนานสไตล์ไทยไม่เคยเลือนหายค่ะ
แม้ยุคสมัยจะเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีนวัตกรรมก้าวหน้าแต่ความสนุกสนานสไตล์ไทย
นี
โอเค
สวยงามมากค่ะ
่
ชุดแม่โพสพเทพนารีแห่งข้าวนั่นเองค่ะแสดงความงดงาม
โอ้ยว้าวเยอะมาก
โอ้สวยงามผู้ถือป้ายนะคะเป็นชุดกินรีค่ะนางสาวธนาพรมณีวงศ์นะคะเป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์ค่ะท่อนบนเป็นมนุษย์ท่อนล่างเป็นนกมีปีกบินได้ชำนาญฟ้อนรำนะคะสวยงามทีเดียวนะคะท่านคณะนะคะ
นี่
นี่ โอ้ชัดเลย
ระหว่างเดินผ่านท่านประธานหันไปทางซ้ายยิ้มให้ท่านนิดนึงนะวงเลยนะคะมีความไทยนะคะก็เป็นเนี่ยค่ะดนตรีลูกทุ่งหมอลำนะคะก็คือรีมรางรถแห่นะคะ
เด็ก เด็ก สวยงามมากค่ะ
พร้อมนั้นเสียงดนตรีและความบันเทิงมานำเสนอนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวไม่หยุด
เดินได้เลย
ไม่หยุดค่ะไม่หยุดค่ะไม่หยุดค่ะ
นี
สวยงามนะ
่
ว่า
เราจะเริ่มแล้ว
เราจะเริ่มแล้วนะ แต่วันนี้เปิดคอมอยู่
เปิดแล้วคอมเปิดแล้ว
งงมากตอนซ้อมก็มาดีแต่พอตอนจริงก็จะเป็นอย่างนี้ตลอด
ค่ะ เดี๋ยวให้เสียงมันแบบดังนิดนึง
มันตื่นเต้นไง
อ่า
มาส่วนงานพร้อมแล้วงานขอเสียงปรบมืออีกครั้งกับสี่ภาคภูมิไทย
มา
นี่
โอ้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  โอ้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 แสดงคุณค่าของความเป็นไทยด้วยศิลปะที่ดวงใจที่ทั่วโลกชื่นชม
เฮ้เฮ้เฮ้ตบมือได้นะครับ ให้กำลังใจ
มรดกวัฒนธรรมของชาติผสมผสานของความเป็นไทยสู่วิถี
จูดี้น่าจะสนุกอยู่คนเดียวจูดี้เนี่ย
ผ่านดนตรีศิลปะเลิศล้ำด้วยพลังของเยาวชน ทุกคนร่วมใจหนุนนำเอกลักษณ์ไทยให้โดดเด่นงดงามเพื่อสืบสานเราผ่านและความภูมิใจ
นี่
สวยงามมาก
สวย
โอ้โห
ได้ข่าวว่าซ้อมประมาณ2 เดือนค่ะ
ดูจากอุปกรณ์ในชุดแรกนี้ก็น่าจะเห็นความอลังการนะ
แล้วสอสื่อ
แอบ sound check คณะเขานิดนึงนะขอเสียงทันตแพทย์หน่อยจ้า
ต่อด้วยวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ
คณะ โอเค ยาวเลย วิศวะโอเค ต่อไปคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ค่ะ ต่อด้วย
อยากได้ยินเสียงบัณฑิตวิทยาลัย
พี่จูดี้
และแน่นอนขอเสียงหอสมุดหน่อย
สารพีกี่เป่า เพลง
เออ
ตะลุ
โอ้โหจัดเต็มมาก
โนรา
นี่ เป็นโนรานะ
ศิลปะพื้น
โอ้โห
สองฝั่งทะเล
สวยมาก
เชื่อมโยงเรื่องราวแผ่นดิน เมื่อใดใด
เหมือนงานเอเชียนเกมไหมพี่
เออ
จริงสวยมาก
ดูดี
โอ้โห รำกันสวยมาก
เหมือนซ้อมประมาณ7 เดือนนะคะ
การแสดงระดับชาตินะคะ
เออเออเออ
สวยงามทุกคณะเลยนะคะแสดงถึงความเป็นไทยและความสนุกสนานสไตล์ไทย
บนสืบทอดตำนานของปวงชีพก่อนสักตะลาไปดีบนนี้กังวลเลเจเขาโลกอีสาน
เอาละคนถือป้ายเต้นด้วยอะตอนนี้
เออ ถือว่าเต้นด้วย
จริงไม่ได้บังคับนะคะ สบายสบาย
เพลงของทางอีสานเล่นลิเกเพลงพวงมาลัย เพลงแฉ่เพลงตรกไก่ เพลงเกี่ยวข้าวระบำช้า
ช่วยกันตบมือได้นะคะเป็นจังหวะนะคะ
ง อยู่วิถี มา
กองเชียร์
องค์เจ้าพระยาอู่ข้าวอู่น้ำรวมศิลป์แผ่นดินสยามสร้างคำความเป็นไทยของเรา โอ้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  โอ้ แสดงคุณค่าของความเป็นไทยด้วยซึ้งตาตรึงใจที่ทั่วโลกชื่นชม
โอ้ สวยแล้วชนะเลย โอ้
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณทั้ง5ส่วนงานค่ะและต่อด้วยอีก5ส่วนงานเตรียมตัวได้เลยค่ะ
โอ้โห
ได้แก่เทคนิคการแพทย์ค่ะ
ค่ะคณะเภสัชศาสตร์ค่ะ
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรา มาธิบดีค่ะ
คณะวิทยาศาสตร์ค่ะ
ต่อด้วยคณะ
สีภาคภูมิไทยนะคะ สื่อถึงอะไรคะพี่ปืน
เป็นเกี่ยวกับ
อ่ะ
วัฒนธรรมเนาะใน ของ
สี่ภาค
พวกเรานะคะในชนชาวไทยนะคะซึ่งมีสี่ภาคด้วยกันนะคะในการแสดงเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าแต่ละจุดเด่นของแต่ละภาคเป็นอย่างไร
ใช่
ก็เลยนำเสนอด้วยการแสดงเพลงนี้ค่ะน้องแพรโอ้โห
ด้วยพลังของเยาวชน ทุกคนร่วมใจงดงาม เอกลักษณ์ไทยให้โดดเด่นงดงาม
โอ้โห ต่อด้วยเพลง ด้วยพระนามมหิดลค่ะ
หารจัดการกีฬาบุคลากรมหาวิทยาลัยมหิดล ประจำปีพุทธศักราช 2567 มีความยินดีที่ท่านรองอธิการบดี กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาบุคลากรมหาวิทยาลัยมหิดล ประจำปีงบประมาณ 2567 หรือมหิดลเกม 2567 โดยปีนี้มีแนวความคิดในการจัดการแข่งขันว่าสนุกสนานสไตล์ไทย Fun with Thai Style ซึ่งเป็นการผสมผสานการแข่งขันกีฬาเพื่อสุขภาพที่ดี และความสนุกสนานตามเอกลักษณ์แบบไทย โดยบุคลากรมหาวิทยาลัยทั้งหมดมีส่วนร่วม การจัดการแข่งขันกีฬาบุคลากรมหาวิทยาลัย มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นสวัสดิการในด้านการกีฬานันทนาการแก่บุคลากร ให้ได้ผ่อนคลายจากความเครียดการทำงาน และเป็นการเชื่อมความสามัคคีระหว่างบุคลากรในส่วนงานต่างๆ อันเป็นการเสริมสร้างความผูกพันและวัฒนธรรมองค์กร ตลอดจนใช้การแข่งขันครั้งนี้ในการคัดเลือกบุคลากร ที่มีความสามารถในกีฬาแต่ละชนิด เป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาบุคลากร มหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยประจำปี 2567 ครั้งที่ 40 ซึ่งปีนี้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่าง 30 พฤษภาถึง 9 มิถุนา 2567 ในการแข่งขันกีฬาบุคลากรมหาวิทยาลัยมหิดลกำหนดจัดการแข่งขันระหว่างเดือนกุมภา ถึงวันที่ 14 มีนา 2567 โดยจัดการแข่งขันกีฬาทั้งสิ้น 20 ชนิดกีฬา พร้อมกันนี้คณะกรรมการดำเนินงานเห็นชอบมีการมอบรางวัลต่างๆ ได้แก่ 1. รางวัล Sportman Award ประจำปี 2567 ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้แก่บุคลากรระดับอาวุโส ที่ให้ความสำคัญต่อการออกกำลังกายต่อเนื่องเป็นประจำ และเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาบุคลากรมหาวิทยาลัยอย่างต่อเนื่อง ซึ่งปีนี้มีผู้ได้รับรางวัล 15 ท่าน 2. รางวัล Talented Sport Award ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้แก่บุคลากรที่มีความสามารถโดดเด่นในการเข้าร่วมการออกแบบเหรียญรางวัลการแข่งขันกีฬาบุคลากรมหาวิทยาลัยมหิดล ประจำปี 2567 เพื่อเปิดโอกาสให้นักศึกษาบุคลากรและ แพทย์วชิระคชการ รองอธิการบดีมอบรางวัลต่างๆ และกล่าวเปิดการแข่งขันกีฬาบุคลากรมหาวิทยาลัย ประจำปีงบประมาณ
ที่ 11 ค่ะนางสาวอ้อยทิพย์ เกศสุวรรณจากงานการพยาบาลศูนย์วิทยา